อันนี้ยากเลย ไม่มีห้อง ไม่มีที่กำบัง
เขาเรียกว่าอะไร
แอบหลัง
ห้องซ้อนมันไม่เยอะ
แอบหลัง แอบหลังตู้
มือโผล่นะปะ
แบบนะ
อะไรโฟโต้อะไรอะ
ดูในโทรศัพท์เลยรูปโซมะมีคนทำ
ตายแล้วถอดล่าง
บอกว่าถ้าจะขนาดนี้จับเขาถอดเถอะ
เออจะถอดเข้ามาเลย
อันเรื่องแรกๆโอเคนะหลังๆกูเริ่มกลัว เหมือนโรคจิต ไม่โอ้เอา
เราเอาอะไรไปแล้วบ้างวะเนี่ยกล้องแทนโลกกล้องวิดีโอโอเค
ผีชื่อ เจมส์ เจมส์
เออกล้องหาย
กล้องตกอยู่ตรงขากั้นกล้องเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบ้านนี้ทำไมออกมากระตุกวะ
เออ ไม่เห็นตกเลยอ่ะตกแล้ว
เมื่อกี้ที่กระตุกเนี่ยค้างเนี่ย บ้านนี้ค้าง ชื่ออะไรลืม เจมส์ไออยู่ เจมส์ เฮ้ยกระดูก
ไหนกระโหลกไหนวะ
เจมส์ นี่ไงนี่ไง เดินเข้ามาเจอเลย
เอ้า ก็เมื่อกี้เข้ามาไม่เห็นเจอเลย
พี่ทั้ง อะไรเสียงอะไรตก
อะไรตกอ่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนอะไรตก
ลองเดินดูสิ
ห้องครัวหรือเปล่า ห้องนั่งเล่นหรือเปล่า ไม่มี ห้องอยู่ไหนอะ
อยู่ห้องนอน master
ไม่เห็นมีอะไรตกเลย
อืมไม่มีเลย
เฮ้ยนี่นี่ ไงประตูเปิดต่างหากไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของตกประตูมันแง้มอยู่เมื่อกี้
ห้องครัวห้องเนี่ยเหรอ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ประตูมันแง้มพอดี
แล้วทำไมเราไม่เปิดไฟกัน
ใช่ เออนั่นดิเฮ้ยอยู่กันแบบมืดๆตรงไหนเนี่ยไฟห้องนี้เปิดตรงไหนอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นแหละ yes sir
ไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ตรงนี้ หรือว่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไฟอยู่ไหนเออเปิดนี่ดู ไปปิดหน้าบ้านแล้ว
เฮ้ย ปิดไฟอีก ปิดตามก็ปิดฟาร์มอีก เออดี
สรุปมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เออ พอปิดแล้วก็ปิดตามอีก
เออ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ห้าห้า
ห้าเลย นี่ไงข้างหลังเปิดตัวข้างหลังพี่ฝนแล้ว
เนี่ย
เกียร์เซอร์บานนั้นแหละมันเปิด
โอ้โหเปิดสักกว้างเลย
<laughs>
โอเคติดเลย
ก็มาลงมาข้างล่างจัง
สูงไปไหม
สูง
เตี้ยๆ
เผื่อคลานเดี๋ยวไม่ได้เห็น
ไป เอ็ม มี quest อะไรอ่ะ ปรับเทียน crucifix มันไม่ได้อยู่ในห้องน้ำแกมันอยู่ข้างนอก
ปาน้องก็ไปสองตัวละ
ไป Are you ทำไมวันนี้เดี๋ยวนี้ผีไม่ค่อยตอบบอก ผีเบื่อบอก
มันต้องใกล้กว่าผีปะ
นั่งถามเลยแล้วกัน Where are you? Are you Where are you? Are you close?
ใครเปิดตัวนี้วะ
ผีเปิด Are you here? What do you want?
มันจะไปอยู่ห้องไหนของมันวะเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าตรงเปิดไฟอ่ะมันเป็นห้ามันไม่ตอบแล้วอ่ะ วางไว้อย่างเงี้ยอ่ะเขียนสิ
อ่ะ วางไว้เหมือนกัน
ไป
มาละ ผีก็เล่นพวกนี้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ใครจะออมเนาะ
Yes sir.
ตลกตลอดเสื้อผ้าค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
มันดับไฟละ ดับไฟละ ดูมัน ดูมัน มันจะไม่อยู่ในห้องใช่ไหม สงสัยต้องย้าย อ่ะเราเอาไปอันนึง
เอา motion ไป
อ่ะ เอา thermo ไปอันนึง
thermo ไม่ใช่ motion พูดเลยวะ งงตัวเอง
<laughs> รวมจ้ะ
หลอนเสียงเฮือฮาเฮือฮา ให้เปิดประตูสักกว้างเชียจะเปิดไม่ลืมเปิดไฟ
7 7
เย็ดนั่นแหละตรงนี้แหละผี
6
ตรงนี้แหละเธอ ตรงนี้แหละนี่ นี่ ผีมีนิ้วไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลยไม่แสงเขียวเหมือนกันเลย ไม่น่ามี ผีไม่มีนิ้ว อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสมุดก่อนนกอยู่ไหนนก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 
อยู่นี่หนูเปลี่ยนไอ้นี่เฉย
เปลี่ยนสมุด
ดอท เปลี่ยนทำเลดอท แล้วก็จะเปลี่ยน
บล็อกอยู่ไหน บล็อกอยู่ไหนหาไม่เจอเลย อย่าอยู่ไกลกันมันน่ากลัว
ไม่ได้ไกลหนูมาวางกล้อง
Where are you? Are you here?
ไปคุยข้างในไป
ดีมาก Are you here? Are you ghost? What do you want? หรือมันจะอยู่ในห้องวะ
ไม่เมื่อกี้ห้อง 17 21อยู่ข้างนอกให้ฝนถูกละออกมา
ไม่หรอก What do you want?
สองห้องนี้เลย
Where are you? What do you want? How old are you? มันไม่ตอบเลยเอ้ยดังอีกแล้วอ่ะ
ไหนอะเท่าไหร่
นี่ EMF 5ก็บอก EMF 5
ยังไม่ฟีดรอไปก่อน
ไป ปิดไฟดิ
ปิดเรา อ่ะปิดประตูให้ด้วยอ่ะ <laughs> กันห้องกันห้อง
จะไป ดูดอท
ดัดไม่พอจ่ายละ เป่าเทียนอีกแล้วเหรอ
ถืออยู่ยังไม่พอ เฮ้ยมีดอท ดอทมาแล้วผีวิ่งมาออกมาผีวิ่งออกมาจากห้องน้ำเมื่อกี้
หรอ
เออ เมื่อกี้ผีวิ่งออกมาจากห้องน้ำ
ไม่เห็นเลย
อ๋อรอดิ ขาดบล็อก
อ๋ออีกละมันวิ่งกลับไปห้องน้ำเลยฝน
ปริ้น บล็อก fingerprint freeze แน่เลยบล็อก fingerprint freeze
<laughs> มันบอกมันปวดขี้
ผีปวดขี้อีกละ
ใช่มันเลยวิ่งเข้าห้องน้ำตอนที่พี่ดูเป็นออกใช่ไหมตอนที่หนูดูมันวิ่งเข้า
ตอนแรกขี้เสร็จแล้วไง
เออ
เสร็จแล้วบอกปวดอีกละ เอาละมันอยู่ไหนล่ะทีนี้ ในห้องน้ำปวดออก ในห้องน้ำหรือนอกห้องน้ำ เดี๋ยวเอาไฟม่วงมา
วางไว้
เมื่อกี้พี่บอกว่าเหลืออะไรนะ
แม่ว่าทำไมดับแปลกๆมันเตะดับทิ้ง
เออเปิดเปิดปิดปิดเปิดไหนเนี่ย
ไป
เอ้ยมันเอ้ยดังอีกแล้ว ไป
ห้อยเทียนไว้ข้างนอกอัน
ได้บ้านนี้ไม่มีเทียนหรอวะ
จำไม่ได้เทียนอยู่ตรงหน้าห้องนอนอ่ะสามอันมั้ง โหเมื่อกี้10
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะเปิดเปิดปิดไฟเล่นอะ
มันเป็นโรคอะไรกับไฟวะ
ยังไม่เป่าเทียนเลย เอาเทียนไว้ข้างนอกอ่ะเอ้ยเป่าแล้วมันเป่าในห้องน้ำอ่ะเธอ
ทำไม sanity หนูมันลดวะ
ผีหลอกเธอไง มันเป่าแล้ว มันขาดอะไรนะลืมบล็อก ต้องไปถามบล็อกในห้องน้ำอ่ะ
บล็อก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 ไป
เหลือบล็อกปิงฟีดบล็อกปิงฟีด
หนูจะเอา crucifix ไปละ ได้แค่ห้านะเนี่ย <laughs> ทำไมเรากากจัง
ลบติดลบฟีด
ในห้องน้ำใช่ไหม
ไม่รู้ลงมาเดินมา-2
อ๋อข้างนอกมันแค่วิ่งเข้าห้องน้ำเฉยๆไม่มีอะไร
เฮ้ยมันโผล่มาแล้วนกเอามันเข้าห้องน้ำไปละแกไปปิดทำไมมันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เอา
อ่ะ
โกรธมันโมโหแกเนี่ยเพราะแกปิดห้องน้ำใส่มัน
มารยาทดีมารยาทดีไงเข้าห้องน้ำปิดประตูให้
มันยังไม่ทันเข้ามันกำลังวิ่งเข้าแกปิดใส่หน้ามัน
<laughs>
โมโห เพราะว่าจะไปขี้มันทำให้กูขี้แตก
ขี้แตกเลย แต่หนีไม่ได้ว่ะตรงเนี้ย เอ้ยพี่ฝนพี่ฝนพี่ออกมา
เฮ้ย เห็นละ
กล้องอยู่บนเคาน์เตอร์กล้องอยู่บนเคาน์เตอร์ทำไงดีกล้องอยู่บนเคาน์เตอร์กล้องอยู่บนเคาน์เตอร์แห่แล้วไงล่ะ
เอาเฮ้ย โดนเลยมันปิดประตูตู้เนี้ยมันปิดประตูเนี้ยโถว่าออกไม่ได้คนตี
หนูแค่วิ่งไปเอากล้องไง
มันวิ่งมาหาพี่อะพี่ก็เปิดประตูเอาเปิดประตูไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้ละหนูวิ่งไปหยิบกล้องแห่หนูเต็มใจหมดเลยเนี่ย
เมื่อกี้ประตูนี้มันปิด
แล้วพี่ก็เปิดไปได้ใช่ไหม
เออเปิดไม่ได้เปิดไงวะ <laughs> เปิดเข้าหาตัวก็เปิดกดออกอยู่นั่นแหละ
<laughs>
มาเร็ว โหเมื่อกี้ผีแก้ผ้าอะ
ไม่ได้ถ่ายรูปโคตรแย่เลย อ่ะทิ้งไว้
พอแล้วจบพอเล่นเลิกแล้วนะ
มีอะไรบ้างเนี่ย
ฟีดฟีดดอทฟีดดอทห้า
โอเคพวกนี้ค่อยเล่น เดี๋ยวจะเอาคลิปลงละเมื่อกี้เจอเต็มๆเลย
ผีแก้ผ้า ตลกอะทำไมประตูเปิดไม่ได้วะตอนแรกก็ประตูก็ยืนอยู่นะยืนอยู่ตรงประตูไม่มีคนปิดผีปิดเร็ว
อ้าวก็ว่าหาดอทไม่เจอโอนี้โอเคเสร็จละเปิดประตูอีกแล้วไปเข้าห้องน้ำไปขี้
มันโมโหนกไงเนี่ยเห็นปะ มันมาแห่พี่เถอะ42เลย
<laughs>
เพราะพี่เปิดประตูไม่ได้เว้ย พี่เป็นตัวตายตัวแทนนกไง
อ๋อ
มันโมโห
สงสัย สงสัยหนูไปปิดประตูไม่ให้มันขี้มันเลยออกมาเลย
เออมันโมโหบอกว่าปิดไปก่อน แย่มากไปละ
บายบาย